วาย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  พบคนหนีเที่ยวสามอัตราครับ สิเป็นไผไปได้กะน้องหมิว แล้วก็อาจอย แล้วก็อายอดนั่นละ พอตาทุกคนแม่นบ่ จัดแต่งแบ่งบายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยกันเรียบร้อยแล้ว ก็บ่พากันมีเวียกตั๊วบัดนี้ เพิ่นก็ได้ชวนหลานตั๊วสองอาน่ะ ป้าหมิว อาพาไปขี่รถเล่น อีน้อยๆ นี่ติดเขาอ้อนต้อนไปนำเขาออดลอดค่ะ แล้วมีการไปขายพ่อกับแม่พร้อมเด้ ไปเว้าให้อาจอยฟังว่าได้ฮู้บ่ อาจอยรู้ไหม อยู่กับแม่กับพ่อพาแต่หนูไปนาพุ้นเด้อ <laughs> มากับอาจอยได้กินทั้งพิซซ่าได้กินทั้ง KFC เดี๋ยวอาจอยก็พาไปกินไอติม มันปะลอเป็นหญิง เธอว่ามันเป็นลูกไผ ฉันถามซื่อๆ เด้อ บ่ต้องการคำตอบ บ่ต้องตอบ <laughs> เพิ่นไปกิน เพิ่นก็เก็บภาพเก็บวิดีโอมาฝากแม่พร้อมเด้ บ่แม่นหยังดอกค่ะ อาจอยเพิ่นถ่ายให้ทุกช็อต พี่หมิวนี่ก็ตื่นตาตื่นใจบักคัก แต่ว่าก็บ่ลืมค่ะ ก็บ่ลืมห่อมาฝากแม่ฝากพ่อพร้อม น่ารักบักคักเลยอาเพิ่นน่ะ หลังจากนั้นก็มีย่าที่เขาเจ้าเป็นแบบว่าเป็นญาติผู้ใหญ่อีกผู้หนึ่ง ก็เป็นคิดว่าน่าสิเป็นญาติพี่น้องของพ่อปู่นั่นละ มื้ออื่นเพิ่นก็สิบ่อยู่แม่นบ่ มื้องาน มื้อนี้เพิ่นก็เลยมาร่วมแสดงความยินดี เขาเจ้าก็ได้เอาช่อดอกไม้มามอบให้เป็นของขวัญ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ และนี่ก็เป็นสถานที่ที่จัดเตรียมจัดแต่งแบ่งบายไว้มื้ออื่น หม่องนี้ก็สิเป็นหม่องเลี้ยงพระหม่องเฮ็ดพิธีนั่นละ จากนั้นก็สิตัดภาพมาเป็นข้าวแลงค่ะ ข้าวแลงมื้อนี้ของเฮาก็สิเป็นวงใหญ่แน่ เพราะว่าหยังติก็มีบรรดาปู่ๆ เป็นญาติพี่น้องของแม่ย่านั่นล่ะ เขาเจ้าก็มากินนำ นี่หญิงปู่ผู้นี้ก็เป็นน้องชายของแม่ย่า เป็นลูกพี่ลูกน้องนั่นล่ะ แล้วก็เป็นพี่ชายของปู่อีกผู้หนึ่งที่ลาวขับรถรับส่งน้องหมิวไปโรงเรียนที่ลาวเป็นผู้ใหญ่บ้านน่ะนะ แล้วอีกอย่างปู่ผู้ที่เสื้อสีครีมผู้นี้นะ แต่กี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำตั้งแต่เรียนจบใหม่ๆ ก็ไปอาศัยอยู่นำลาวนั่นล่ะ เพราะว่าลาวอยู่ระยอง ตอนไปหางานหาหยังจั่งซี้ก็สิลงไปหาแต่ลุงออดลุงออดเด้ เพิ่นก็ให้ที่พักพิงตอนที่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำลงไปหาสมัครงานไปหางานอยู่ระยองใหม่ๆ บอกเลยว่าเขาเจ้ามีบุญคุณกับอ้ายก้อนแก้วก้อนคำบักคักเลยเด้ หลังจากนั้นตัดภาพมาที่ในเฮือน ระหว่างแม่ไปกินข้าว อาจอยก็เอาคนน้อยไว้ค่ะ หญิง ฉันอยากสิบอกว่าลูกหลานพวกเธอตอนเนี้ยเป็นอาการอีกอาการหนึ่ง ฉันขอปรึกษาแหน่ มันแม่นบ่ มันสัมพันธ์กันบ่ อาการนี่ก็คือเป็นมา 2 มื้อแล้วค่ะ คิดอยากไห้ก็ไห้กี้ขึ้นมาทันที ไห้บ่ถึง 3 นาทีแล้วก็หัว แล้วอีกอย่างมันเป็นแบบนี้มาแม่นบ่ ฉันก็บ่รู้ว่าเป็นอีหยัง เพราะว่าหยังบ่ได้มีอาการหยังเลย นอกจากอาการไห้นั่นนะ <laughs> แล้วฉันไปเปิดเบิ่งปากแม่นบ่ ฟันซี่หน้าแม่หญิงมันกำลังพ่นสีแบบว่าบ่ทันได้ขาวเด้ แต่เหมือนมันสิใกล้ๆ ขาวๆ แหม แบบว่าเหมือนสิพ่นหนังขึ้นมาจั่งซี้แหม หรือว่านางปวดเหงือก หรือว่านางคันแข้ว หรือว่านางหยัง ซอยบอกฉันแหน่ ลูกผู้ใดเคยเป็นอาการแบบนี้ โปรดช่วยชี้แนะดุจจ๋าพาแซบด้วยเถิด <laughs> หลังจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ยามมื้อเช้าวันที่ 15 คือวันงานของเรา คนที่มาเป็นแขกคนแรกของเราไม่ใช่แขกสิ คนนี้เขาก็เหมือนเจ้าภาพคนหนึ่งก็คือนี่ค่ะ CEO ของเราน้องอัดนั่นเอง บอกเลยว่าน้องขับรถมาจากสกลนครพุ้นเด้หญิง เธอคิดเบิ่งว่าสกลนครกับเขาสวนกวางขอนแก่นห่างกันไกลกันมากแค่ไหน แต่ว่านางก็มา น้องบอกว่าจั่งใดฮู้บ่ รู้ไหม อัดพากันตื่นตั้งแต่ตี 2 ตี 3 ฉันว่า โอ้ป้าด น้องคือแบบสุดยอดเลยอะหญิง บอกเลยว่าน้องอัดนะ เป็นคนที่แบบว่าอุ้มชูฉันไว้บักคัก น้องอัดเป็นอีกผู้หนึ่งคือ ถ้าบ่มีน้องอัด ฉันก็คงสิบ่มีมื้อนี้ แล้วน้องอัดก็เป็นคนจุดประกายให้ฉันกล้าที่สิเฮ็ดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ในเรื่องต่างๆ เนี่ยเฮ็ดให้ฉันแบบว่ากล้าบักคัก แล้วน้องอัดก็เป็นคนที่ทำให้ฉันก้าวผ่านความกลัวต่างๆ คือแบบว่าเอาง่ายๆ คือน้องคือ safe zone ของฉันเลยล่ะ นางสิเว้าสิบอกตลอดว่า เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน คำนี้นะหญิงมันซึ้งมันกินใจบักคัก บอกเลยว่าน้องอัดนะคือน้องสาวผู้หนึ่งที่ฮักที่สุด ทางนอกก็เฮ็ดพิธี พระก็สวดเปียวๆ หญิงเอ้ย ฉันอยากสิบอกว่าเสียงพระคุณเจ้าเขาเจ้าเพิ่นสวดแม่นบ่ โอ้ย ดินแดนหลับดีบักคัก <laughs> มื้อนี้ก็สิไหว้วานย่าให้คนแถวบ้านนี่ละหญิง ให้เขาเจ้าซอยเบิ่งดินแดนให้ เขาเจ้ามาเบิ่งให้สองคนเด้ ก็สิให้สินน้ำใจเขาเจ้าเล็กๆ น้อยๆ จั่งซี้นะ เพราะว่าหยังว่าติ แม่สิเมาค่ะ หยอกๆ เออ แม่นนั่นล่ะ คือแบบว่ามื้อนี้นะหญิง วันที่ 15 เมษา มันเป็นมื้อดีบักคักเลยเด้ ฉันเบิ่งมาแล้ว แล้วแม่ย่าฉันลาวก็ถือโอกาสแบบว่าเฮ็ดบุญเฮือนเฮ็ดบุญบ้านไปเลยนำ แล้วก็เฮาก็ทำการฉลองป้ายบริษัทเฮานำนั่นล่ะ หลายคนก็อาจสิมองว่าคือเฮ็ดเวอร์แท้ คือเฮ็ดเอิกเกริกแท้ บางคนเขาเปิดบริษัทเขาก็บ่เห็นมาเฮ็ดอีหยังแบบนี้ดอก เออ มันแล้วแต่คนค่ะ บอกแล้วฉันนะ รวมทั้งครอบครัวพวกฉันพร้อม มักเฮ็ดอีหยังเวอร์ๆ ตั๊ว มักเฮ็ดอีหยังให้คนได้ว่า <laughs> บ่ดอก อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของบ้านไผบ้านมันเนาะ แล้วพระอาจารย์ที่เขาเจ้ามาสวดให้มื้อนี้แม่นบ่ เพิ่นก็นิมนต์มาแต่พุ้นเด้หญิง จังหวัดสระบุรี ตะกี้นะ พระอาจารย์ผู้นี้ โอ้ บ่แม่นผู้รูปนี้ <laughs> พระอาจารย์รูปนี้ตะกี้เพิ่นก็เคยจำวัดอยู่วัดป่า วัดที่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำไปบวช แล้วแบบว่าครอบครัวพวกฉันนับถือวัดนี้บักคัก แล้วก็นับถือพระอาจารย์รูปนี้บักคักเลย แต่ว่าพอแต่เพิ่นย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสอยู่จังหวัดสระบุรีแม่นบ่ ถึงแม้ว่าเพิ่นสิอยู่ไกลฮอดสระบุรีนะหญิง แต่ว่าพอปู่ฉันไปบอกไปเว้าไปมนต์แม่นบ่ เพิ่นก็มาให้เลยเด้ ขนาดเพิ่นว่าจั่งใดฮู้บ่ ถิ่มลูกไว้ ถิ่มแบบว่าศิษย์ที่ว่าบวชภาคฤดูร้อนอยู่พุ้นแหม แต่ว่าพอแต่ฮู้ว่าเป็นงานเฮือนกำนัน เพิ่นก็มาให้จั่งซี้นะ บอกเลยว่างานมื้อนี้มันเป็นอีหยังที่ปลาบปลื้มแล้วก็เหมาะเจาะบักคักเลย แล้วอีกอย่างญาติพี่น้องบรรดาแม่คงแม่ครัวทุกคนก็ร่วมมือร่วมใจกันซอย พวกฉันเห็นจั่งซี้ก็อบอุ่นใจค่ะ งานมื้อนี้แม่นบ่ ถามว่าเป็นงานแบบว่าแจกซงแจกซองบ่ บ่ค่ะ บ่เลย เจตนารมณ์ครอบครัวพวกฉันก็คือเป็นงานเลี้ยงฉลอง เป็นงานเลี้ยงอีหลี เลี้ยงก็คือเลี้ยงแหมหญิง เลี้ยงก็แสดงว่าให้บรรดาชาวบงชาวบ้าน ครอบครัว แล้วก็ญาติพี่น้องจั่งซี้มากินมาโฮมมาม่วนกันแบบนี้นะ หลังจากพระเพิ่นทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ เพิ่นก็สิทำการเจิมป้ายให้ค่ะ เจิมเพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อสิให้ธุรกิจเฮาเฮงๆ ปังๆ หลายคนก็ถามอีกว่าเปิดบริษัท ยายเจ้าเปิดบริษัทเจ้าเปิดเฮ็ดอีหยัง ทำทุกอย่างทั่วไปค่ะ เกี่ยวกับออนไลน์ที่ได้เงินยกเว้นพนัน